ผมขอได้ไหม ขอแล้วไหว้ละช่วยสั่งหน่อย ไม่หลอกหรอก ผมอยากท้าให้ลอง ไม่ได้ขู่ ผมไม่ได้ขู่นะ หมดแล้วจบนะ ลดพิเศษให้ไปเลย 100 กดโชว์เข้าไปเลย ให้มันรู้กันไปว่าจะขายไม่ได้ ใครอยากซื้อไปซื้อเลยนะ สต็อกได้เลย จะลดแบบมหาศาลเลย ถ้าไม่ดีมาด่าเลย แต่ผมบอกเลยทาทั้งหน้า และคอ หลังคอนิดนึง นี่ รอบดวงตาทาเลยโดยมิดที่ไม่ต้องเว้นวรรคนะ ไม่มีผสมน้ำหอม ไม่มีผสมแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน เอาเน็กเซรั่มไปก่อนตอนนี้ไป ถ้าใครกดเจอจัดไปเลย ชำระเลยนะ ปลายทางก็ได้ ใครจะรับเชิญนะครับ ราคานี้ไม่มีแล้ว ขอ 3 วัน เช้าเย็น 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 เออ ขอ 3 วัน จบ ถ้าไม่ใส ไม่ไบรท์ ไม่เนียน รูขุมขนยังกว้างๆ ผิวยังหยาบอยู่เอามาคืน แต่ถ้ามันดี ใช้ต่อเนื่องและซื้อมาอุดหนุนผมซ้ำ บางทีขายแพงขึ้นหน่อยอย่าด่ากัน เน็กเซรั่มใครไม่ได้คือจบแล้วนะ มันจะขายทีละชิ้นแล้วนะ น่าจะวันสุดท้ายสุดท้ายแล้ว ใครที่มีปัญหาหน้าแบบมีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าหมอง หน้ามีตีนกา หน้ามีริ้วรอย จบ กดเลยครับ ไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีแล้วราคานี้ ผมขออนุญาตพูดตรงๆว่าขายถูกกว่าราคาต้นทุนครับ เอาไปเลย ประชดชีวิต กดก็กด กดเลยนะฮะ ถ้าใครไม่มีฟังผมพูดไปก็เท่านั้นแหละครับ
แสดงให้ดูโดยตรงเลย ริ้วรอยแบบนี้ ดู ไปตามรอยย่นนี้ เน้นเฉพาะจุดก็พอ ริ้วรอยบนใบหน้าของเรา ดู ใช้งานได้ ริ้วรอยเล็กๆ รอยแห้งเล็กๆ บนใบหน้า เงยหน้าขึ้นกดริ้วรอยหน้าผากใช้ได้ทั้งหมด มาดูกันเองสิ ฉันจะบอกคุณ พวกคุณทุกคนสามารถไปใช้ได้ ถุงใต้ตาขนาดใหญ่นี้อยู่ต่อหน้าเขา มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก สิ่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผู้ชายจำสามสิ่งนี้ไว้ สาวสวยต่างพากันวิ่งเข้ามาในอ้อมอ โปรดสังเกตว่ากลุ่มผู้ชายเหล่านี้มีอายุ 55 ปีแล้ว ผิวเนียนละเอียดและเปล่งปลั่ง คนแก่หน้าก่อน อยากให้ผิวหน้าดี ฉันจะสอนคุณวิธีหนึ่ง แค่ของชิ้นนี้ไม่ต้องปรับ ไม่ต้องล้างหน้าใหม่ใช้ได้เลย กลางคืนทาได้กลางวันอย่าทา เพราะเขาเก่งมาก คุณเองก็ไม่อยากจะเชื่อ เขาได้รับการพัฒนาขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ ปรับปรุงความหย่อนคล้อยของดวงตา บรรเทาความตึงเครียดของดวงตา ฉันก็เพิ่งรู้หลังจากที่ได้ลองใช้ เดิมที่ปรับปรุงถุงใต้ตาและริ้วรอยใต้ตา สามารถทำได้ง่ายและราคาถูกขนาดนี้ ดีหรือไม่ดีต้องลองถึงจะรู้ ลูกค้าคือผู้สนับสนุนที่ดีที่สุด คำโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือเราเองที่ใช้ อันที่จริงมันถูกแปะบนใบหน้า เป็นความรู้สึกที่เปล่งประกายสดใสเหมือนน้ำ ฉันก็ใช้เพราะเพื่อนแนะนำ นึกไม่ถึงว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆ ของแท้ลูทีนมีลักษณะเช่นนี้ พวกคุณมีวัสดุสีส้มสด
อย่าหลงเชื่อถูกหลอก ลูทีนของแท้มีลักษณะเช่นนี้ แล้วลูทีนแท้จะตรวจสอบได้อย่างไร 1. ดูหมายเลข ผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละขวดมีรหัสป้องกันการปลอมแปลง 2. ดูบรรจุภัณฑ์ ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ นี่แหละของแท้ 3. ดูราคา เราเป็นผู้ผลิตที่จัดส่งโดยตรง ไม่มีคนกลางหากำไร ถุงใต้ตาบวม ริ้วรอยและเส้นบางๆ มากมาย เพียงแค่ทาตอนกลางคืนทุกวัน ไม่ต้องเสียเงินมาก สามารถปรับปรุงได้ที่บ้าน เพื่อนๆอย่าซื้อผิดเด็ดขาด คุณไม่ต้องซื้อถึง8ถึง10 ขวด คุณลองซื้อกลับบ้าน 2 ขวดก่อน ผลลัพธ์ดีหรือไม่คุณเป็นคนตัดสิน และเรายังรับคำสั่งซื้อจากคลังสินค้าและโรงงาน จะส่งโดยตรงถึงมือคุณ เพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอวิดีโอนี้ ทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการส่งตรงจากคลังสินค้า จะส่งตรงจากคลังสินค้าถึงหน้าประตูบ้านของคุณ คุณยังไม่ซื้อหรือ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ